ว้า ทีมงานไหนเนาะนี่ ว้า
เจอเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ ฮะ เจอนะโอ้ หน้าไปหมดเลยอันนี้ใครทีมงานใครนี่
เสียแปด
เสียแปดเหรอโอ้ที่ไหนนี่
เอยู่สายหก
อ๋อไป โอ้ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ว้า หกล้อเยอะจัด มีพี่โม่อยู่ด้วยตรงนี้ ขุดคลองหรือเปล่า นี่ พี่โม่ เปิดฝากระโปรงซะด้วยพี่โม่ โอ้ขึ้นบ่อได้เนี่ย อู้ โอ้ โอ้เจ้าร็อก โอ้หวัดท่วมเลยอู้ โหดจัด ไปลงไปเลย200 CE หรือเปล่า โอ้ โอ้ ไม่ได้เจอกันนานเลยทีมงานเสียแปด ดินแถวนี้นี่จะเป็นดินน้ำซับนะครับ วิ่งกันฮึมฮัมฮึมฮัมเลยแถวนี้ หลายทีมงาน มีเสียแปดเสียหนุ่มสทต้อม โอ้เยอะจัดครับ แต่ทีมนี้นี่จะเป็นรถไมคโครใหญ่สุดนะ ในโซนนี้โอ้ เสียแปดเสียแปด จัดหนักเลยจัดหนักเลย ไป ดันส่งไหม โอ้ไม่ต้องครับรถแรง แต่ควันท่วมเลยครับ เอ้า โอ้ มีโรโบคอปสุดหล่อสุดด้วย มาลงมา นี่พี่โม่ใครเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ ไงคุบเลย ว้า สายจวด ไปไวมาไว เอา รถใหม่ครับ ว้าว โอ้ดินนี่เป็นเด็ดติดกระบะดีเหลือเกินดินนี้ โอ้ โอ้ถ้ามาทางนี้นี่มันเลยเนี่ย โอ้โห ดินร่วงยากครับก็เลยต้องเขย่าบุ้งกี่ซะหน่อย ไป โอ้ 4HK อู้ โอ้ย สงสารแหนบจังเลย อ่ะ โอ้ ออกสูง แม่ มาลงมาครับลูกเป้ ตอนเดียวครับตอนเดียว ธุรกิจเสี่ยแปดก็มีหลายอย่างนะตัดอ้อยด้วยนะ มีรถตัดอ้อย มีรถแมคโคร ปีนั้นก็นี่มากู้รถตรงนี้แหละ กู้ไอ้ดูซานนะ กู้แถวนี้แหละนะดูซานที่ติดลมในคลองนะที่ เอาฮิตาชิมาดึงอ่ะ รถเยอะ เอ๊ใส่เกียร์รอแล้วลูกพี่ ยัง ใจเย็นๆ ไป โอ้175แรงแท้ เอื้ออู้ ทรมานแหนบเลยตรงทางขึ้นนี่ ว้าคอกสูงกว่าเพื่อน โอ้มีอีกคันหนึ่งมีอีกคันหนึ่ง เอ๊คันนี้หรือเปล่าที่เสียหกขับ จำไม่ได้ละ คันนี้ลูกค้าไม่ต้องมองหาดินนะครับหาไม่เจอครับ <laughs> ไม่ต้องมองหาดินแล้วคอกสูงแบบนี้ อันนี้ก็ขนได้หลายอย่างนะครับ ขนมันขนอะไรก็ได้ไม่ต้องต่อคอก ไม่มีงานขนมันก็ขนดินได้ แต่เขาไม่นิยมนะ เพราะว่า มองไม่เห็นดินครับ คนซื้อบอกดินต้องเห็นสูงจากกระบะหน่อย อันนี้ มองไม่เห็นครับเห็นอยู่ถ้ามองผ่านรั้วนั่นนะ โอ้โดนจัดหนักกับเพื่อนครับ <coughs> เอ๊ะตัวนี้เครื่อง4สูบใช่ไหม เครื่องตัว160อ่ะใช่ไหม ที่อยู่กับ160โอ้เห็นอยู่เห็นดินอยู่ไป เอ๊ แรงอยู่ เอื้อ อู้เกือบไม่รอดเอื้อ โอ้ ไป โรบคอป กองฝุ่นหายเลยข้างหลัง เหลืออันหนึ่งครับน่าจะถอยเหยียบ เดชไอ้ด้วน โน่นทางนางรองนะฝนตกแล้วครับ ตกบ่อยมากครับนางรอง204E ผมว่าก็น่าเล่นอยู่นะเพราะว่ามันเป็นเครื่อง4สูบ อัตราการกินน้ำมันก็ไม่น่าจะเท่าไหร่นะ เมฆฝนทั้งนั้นครับฝั่งโน้น ไป สายดินไม่เน้นสวยครับทีมงานนี้ เน้นปริมาณครับ <laughs> เอา โอ้รถเยอะจริงๆครับแสดงว่างานใหญ่พอสมควรครับ โอ้เมกาตอนเดียว คุ้นๆเสียปิ๊กหรือเปล่านี่ โอ้น่าจะเสียปิ๊ก โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ บายดีนะเสีย
สวัสดีครับ
ฮะ
สบายดีครับ
บายดีป่ะ
ครับผม
นี่
ยังไม่ตรวจ
ฮะ
ยังไม่ตรวจ
น่ะ
รถปิกอัพ
รถปิกอัพอ่ะ <laughs> บวกกับเขาเลยเนาะ ไปเทตรงไหนนี่
สายหก
สายหก งานใหญ่ป่ะ
งานใหญ่
กี่เที่ยว
ไม่รู้เหมือนกันเทไปเรื่อยๆ
นะ เทไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้ ว้ารถกี่คันนี่
รถ10 คัน
โอ้อันนี้รถใครนี่ ฮะ
นี่น่าจะรถโซโซมาจาก โรงดินแดง
เขาทำอะไร
จากโครงการหรือเปล่า
อ๋อขุดสระโครงการ อ๋อ เอา อู้ กันชนไหม โอ้หมอบเลยครับอู้ อ้วอู้ ตูดระเบิดตูดระเบิด โอ้คันนี้กระบะใหญ่นะนี่ดูอะดูความกว้าง มา เสียปิ๊ก โอ้ไม่ได้เจอนานเลย175เอบอา และเสียปิ๊ก เอาเดี๋ยว bye bye กับนี่ FRR นะครับคลิปนี้ ข้างๆขุดสระโครงการ ชายใหญ่ชวน ผมอยู่ให้ออกแมคโครไปขุดสระนะครับ แต่ว่าการที่จะขุดสระโครงการมันก็ต้อง ใช้คนขับที่มีฝีมือ มีประสบการณ์ มันก็หายากพอสมควรนะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวค่อยไปดูพี่โม่กัน ไปเซบิ๊ก เออ กระโดดเฮ้ยไหวเปล่าเนี่ย โอ้ย <laughs> เอ๊ะปกติรถแกแรงนะ โอ้ความแรงหายไปไหนเนี่ย เอ๊ะแต่ก่อนรถแกแรงจะตาย ใส่เยอะหรือเปล่าวะ อ้าวขึ้นมาทำทางก่อน โอ้กี่รวมแล้ว อ่ะ วันนี้ก็คอกสูง ดูกันยาวๆครับกับเจ้าโคมัสุ PC 200 CE แม่ถ้าเปิดทางลงล่างไปทางนู้นมันเลยนะ จะรอดไหมทางใหม่ด้วยคันนี้ ตั้งแนวใหม่ เอาเจอบักแล้วลูกเพ่ เอา จัดหนักๆเลยกันเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องย้ำครับทาง รถแรง รอบเดียวไปได้จบ โอ้โหดูรถมา1 2 3 4แม่แสดงว่าวิ่งไม่ไกลครับ ไป ไม่น่ารอด โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ โหดจัดโหดจัดแม่ สุดยอดสุดยอดโอ้โห แรงจัดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้โห รถเยอะจัด